สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องของคุณชายกกนะครับในวันนี้นะครับ ผมจะมีเทคนิคดีๆนะครับ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมเทคนิคที่ว่าก็คือ การทำกำไรโดยเทคนิคการใช้ Scalping นะครับผมเป็นยังไงลองมาฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมจะขอพูดก่อนนะครับว่าการ Scalping คืออะไรนะครับ การ Scalping ก็หมายถึงว่าเป็นการทำกำไรในระยะเวลาอันสั้นนะครับ การทำกำไรในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ก็ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าคนที่จะทำ Scalping เนี่ย เขามักจะใช้ time frame นะครับ time frame ที่ใช้ก็จะเป็น M1 หรือไม่ก็เป็น M5 นะ ใน 2 time frame นี้นะครับ ที่คนเรามักจะใช้ในการทำ Scalping กันนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับการทำ Scalping เนี่ย การทำ Scalping ตรงนี้มันต้องสำหรับคนที่มีเวลานะครับ สำหรับคนที่มีเวลาเฝ้ากราฟเอาง่ายๆคือมีเวลาเฝ้ากราฟมีเวลาเฝ้าจอ ถ้าคนที่ยังไม่มีเวลาเฝ้ากราฟ ไม่มีเวลาเฝ้าจอ ยังไม่สามารถที่จะทำ Scalping ได้นะครับ เพราะว่า Scalping เนี่ยมันใช้ time frame ที่มันสั้นนะครับใช้ time frame สั้น อย่างเช่นพวก1นาทีอย่างเงี้ย1นาทีหรือว่า5นาทีอย่างเงี้ย แท่งหนึ่ง1นาทีอย่างเงี้ยแท่งนาทีหนึ่งก็เปลี่ยนไปแล้วนาทีหนึ่งก็เปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าคนที่แบบว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ จะลำบากนิดนึงในการที่จะมาเทรด Scalping นะครับผมก็ ถ้าแต่นะครับแต่ Scalping ตรงนี้ ถามว่ามันทำกำไรได้ง่ายไหมนะครับ มันก็ทำกำไรง่ายนะครับผม แต่ในอีกทางหนึ่งมันก็ขาดทุนง่ายเช่นเดียวกันนะครับผม เท่ากับว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่า กำไรง่ายเท่าไหร่ ขาดทุนง่ายเท่านั้นนะครับ เอาง่ายๆคิดอย่างนี้นะครับ ที่ผมบอกนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ มันมีความเสี่ยงเยอะเลยนะครับ ในการที่จะทำ Scalping ถ้าคนที่สามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ ถ้าคนที่สามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ ก็ สามารถใช้ได้นะครับ สามารถใช้ได้ แต่ถ้าคนบอกว่าเฮ้ยความเสี่ยงมันเยอะไปเราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย เราแบบว่า ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมาใช้ time frame พวก M15 หรือว่า time frame H1 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ในการเข้ามาเทรดก็ได้นะการเข้ามาเทรดก็ได้ แต่ที่สำคัญนะครับ ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่าที่สำคัญนะครับการเทรด Scalping เนี่ย คือ ถ้าเรามีเครื่องมือที่มันดีอ่ะ ถ้าเรามีเครื่องมือที่มันดีพอครับผมมันก็ จะช่วยให้เราได้กำไรได้อย่างแบบ อย่าง ง่ายแล้วก็ได้อย่างมั่นใจนะครับ ได้อย่างง่ายแล้วก็ได้อย่างมั่นใจนะครับถ้าเรามีเครื่องมือที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มันก็สามารถใช้งานได้นะครับในตัวเทคนิคตัวนี้นะครับ เทคนิคการ Scalping นะ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องมือมาให้ดูนะครับจริงๆพี่ก็คงจะรู้แล้วแหละว่าผมใช้เครื่องมืออะไรนะครับ ผมใช้เครื่องมือแค่เส้น EMA นะครับ แค่เส้น EMA ใช้แค่6เส้นนะครับ ใช้แค่6เส้นนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมใช้แค่นี้ครับ6เส้นนะครับส่วนเรื่องของค่า นะครับการตั้งค่าของเส้นพวกนี้ก็ลองไปย้อนดูในคลิปเก่าๆดูได้นะครับ ก็มีบอกไว้นะครับ ในคลิปเก่าๆหรือว่าในไลฟ์สดเก่าๆนะครับผมก็มีบอกไว้นะครับ ลองไปย้อนดูได้นะครับผมลองไปย้อนดูได้เนาะนะครับว่าค่าต่างๆที่ผมตั้งไว้เนี่ยผมใช้ค่าอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีหลายไลฟ์สดแล้วก็หลายๆคลิปที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับ ก็โอเคทีนี้นะครับต่อมาเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานของตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวเทคนิคการ Scalping นะครับ วิธีการใช้งานนะครับใช้ไม่ยากนะครับใช้ไม่ยากถ้าเรามีเครื่องมือมาแล้วนะครับ แต่ นะครับผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะแต่ ตัวเทคนิค Scalping โดยใช้เครื่องมือตัวนี้ สิ่งที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามเลยนะครับสิ่งที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามเลย คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือแนวรับแนวต้านไง เทคนิคตัว Scalping เนี่ยถ้าเรามองตัว แนวรับแนวต้านไม่ออกนะครับอย่าเพิ่งใช้นะครับ ผมบอกไว้อย่างนี้นะครับผมบอกไว้ทุกครั้งแหละ ในทุกคลิป ในทุกไลฟ์สดนะ ถ้าเรามอง แนวรับแนวต้านไม่ออกนะอย่าเพิ่งเทรดอย่าเพิ่งใช้กลยุทธ์ใดๆนะครับ เพราะว่า แนวรับแนวต้านเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการเทรด Forex เลยนะครับ มันเป็นพื้นฐานของการเทรด Forex เลยแล้วถ้าเรามองไม่ออกอย่างเงี้ยถ้าเรามองพื้นฐานของมันไม่ออก การเทรดของเรามันจะมีความยุ่งยากซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาอีกนะ แล้วมันจะมีความผิดพลาดตามมาด้วยนะถ้าเรามองแนวรับแนวต้านไม่ออก ในการที่จะเทรด นะ ถ้าเรามองไม่ออกอย่าเพิ่งเทรดนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าเรามองไม่ออกอย่าเพิ่งเทรดนะครับ ผมจะบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่าสิ่งที่ สำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับแนวรับแนวต้านนี่แหละ นะ แล้วการที่เราเอาเครื่องมือเข้ามาช่วยเนี่ย เครื่องมือตัวเส้นเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ย มันเป็นการยืนยัน หรือว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นการช่วย ตัดสินใจนะครับ ช่วยตัดสินใจในการที่จะเข้าออเดอร์ได้อย่างถูกทางแล้วก็มีความแม่นยำ ได้อย่างถูกทางแล้วก็มีความแม่นยำนะ ถ้าเราจะใช้ตัว Scalping เนี่ย ถ้าเราจะใช้ตัว Scalping เนี่ย อันดับแรกเลยนะครับที่เราจะดู เราจะต้องดูที่เส้นนะครับดูที่เส้น ดูที่เส้น จากนั้นดูที่แท่งเทียนนะครับ ดูที่แท่งเทียนว่าแท่งเทียนนะครับ มันอยู่เหนือเส้นหรือมันอยู่ใต้เส้น ทุกเส้นหรือเปล่านะ การเทรดโดยใช้เทคนิค Scalping นะ ให้เราดูที่แท่งเทียน ว่ามันสามารถยืนเหนือเส้นทุกเส้นได้หรือไม่นะครับ ถ้ามันยังไม่ยืนเหนือเส้นทุกเส้นเรายังไม่ใช้นะเรายังไม่เข้าเทรดนะ แต่ก็อย่าลืมไปว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่เหนือเส้นทุกเส้นก็ตามนะครับ เราจะต้อง ดูด้วยว่าตรงนั้นน่ะที่มันยืนเหนือเส้นนั้นน่ะ มันมีแนวรับแนวต้านด้วยหรือไม่นะครับ มันมีแนวรับแนวต้านอยู่หรือเปล่านะครับ เราต้องมองตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมพูดในกรณีฝั่ง buy ก่อนนะครับผมยังไม่พูดในฝั่ง sell นะ ผมพูดในกรณีฝั่ง buy ก่อนนะครับผมยังไม่พูดฝั่ง sell นะครับ ที่พี่เห็นตรงนี้ไหมครับ แท่งนี้ครับ แท่งนี้ มันยืนเหนือทุกเส้นถูกไหมครับ มันยืนเหนือทุกเส้นนะครับ มันก็เข้าเงื่อนไขการเข้า buy นะ เข้าเงื่อนไขการเข้า buy นะครับที่แท่งนี้เนาะ แต่ว่าเราจะต้องมาดูแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ ที่อยู่ก่อนหน้า นั่นก็คือตรงนี้ไงครับ เห็นไหม เมื่อเราเปิด buy นะครับ เมื่อเราเปิด buy ที่แท่งนี้หลังจากจบแท่งนะครับ ต้องให้จบแท่งก่อน ถ้ายังไม่จบแท่งมันจะเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยครับ คือทำหางเส้นทำไส้เทียนอย่างเงี้ย แล้วมันก็ปิดต่ำลงมากว่าเส้นอย่างเงี้ยครับเนี่ยอันนี้เราไม่นับนะครับ เราจะนับที่เนื้อเทียนนะครับ เราจะนับที่เนื้อเทียนที่มันสามารถยืนเหนือเส้นได้นะครับ อย่างนี้นะ เมื่อเราเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะมาออกที่อาจจะมา TP ที่บริเวณแนวต้านก่อนหน้าก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับผมนี่นะ หรือจะเป็นตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยจุดเนี้ยนะครับ ราคาก็ยืนเหนือเส้นทุกเส้น พร้อมกับไส้เทียนแล้วเนื้อเทียน ปิดบนเส้นทุกเส้นอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเข้าออเดอร์ buy ได้ แล้วก็มาระวังแนวต้านตรงนี้ด้วยเช่นกันอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาดูตรงข้างตัวต่อมานะครับ สังเกตดูนะว่า เนี่ย เห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ย ราคายืนเหนือเส้นทุกเส้น แต่มันไม่ขึ้นเพราะอะไรครับ มันไม่ขึ้นเพราะอะไรครับ นี่ไง แนวต้านไงครับ นี่แนวต้านไงครับ เนี่ย ราคาไม่ขึ้นให้นะครับ เพราะอะไรครับ ติดแนวต้านไงครับ ติดแนวต้าน ตรงนี้แหละครับ เป็นไงครับ นี่ไง ยืนเหนือเส้นทุกเส้น ราคาขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้น ติดอะไรครับ แนวต้าน นี่ไงครับ เนี่ย อันนี้แหละครับ เป็นไงครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเพราะอะไรครับ ก็ติดแนวต้านก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ ราคาก็เลยลงต่อ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ราคายืนเหนือเส้นทุกเส้นนะครับผม ถ้าเราจะเข้าเราก็จะมาระวังแนวต้านตรงนี้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ก็อาจจะระวังตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับ มันก็เลยสามารถที่จะดันราคาให้มันทะลุแนวต้านเดิมไปได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่เนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยยืนเหนือเส้นทุกเส้น ระวังแนวต้านนะครับระวังแนวต้านนะครับ อย่างนี้นะ เนี่ยครับ ราคาขึ้นไปชนแนวต้านก็ จะปิดทำกำไรก็ได้นะครับ ปิดทำกำไรก็ได้ตรงบริเวณนี้นะครับผม ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะว่า กำไรมาแล้วนะครับกำไรมาแล้วเนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมแท่งเนี้ย เนี่ย ยืนเหนือเส้นทุกเส้นอย่างเงี้ยครับ ผมก็สามารถเข้ามาได้ แต่ก็มาระวังแนวต้านตรงนี้ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับผม เนี่ย คือง่ายไหมครับ ถามว่าง่ายไหม การ Scalping เนี่ย การ Scalping ถามว่าง่ายไหม จริงๆมันง่ายนะครับผม มันง่าย แต่ว่าสิ่งที่ยากคืออะไรครับ สิ่งที่ยากก็คือเรารอไม่เป็นไงครับ สิ่งที่ยากที่สุดในการเทรดก็คือเรารอไม่เป็นนะ เรารอไม่ได้ครับผมเรารอไม่ได้ ยากที่สุดเลยนะครับใจเรานี่แหละครับ ถ้าใจเราไม่นิ่งใจเราเย็นไม่พอนะครับ เทรดยังไงก็เสียครับผมบอกได้เลยนะ จริงๆ นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าผมพูดในความเป็นจริงนะครับ ผมพูดในความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราใจร้อนนะครับถ้าเราใจร้อนเย็นไม่ได้ เข้าออเดอร์ไปอ่ะบางทีมันก็มีแต่เสียเพราะอะไร เราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ นะครับเราไม่ได้ใช้หลักการเราไม่ได้ใช้วิธีการ เราไม่ได้ใช้เทคนิคที่เรามีมาอย่างเงี้ย มาช่วยตัดสินใจในการเข้าออเดอร์เองครับ เราใช้อารมณ์ล้วนๆนะครับเราใช้อารมณ์ล้วนๆมาตัดสินใจในการเข้าออเดอร์มันก็มีแต่เสียกับเสียครับผมไม่ได้ว่านะ แต่ผมพูดตามความเป็นจริงเนี่ย แล้วผมก็เคยเป็นไม่ผมไม่เคยเป็นนะผมก็เคยเป็นสมัยก่อน สมัยก่อนผมไม่รู้อะไรเลยเข้ามาเทรด คนนั้นบอกว่า buy ก็ buy คนนี้บอกว่า sell ก็ sell ครับผมแต่ก็เทโลตามเข้าไปนะครับก็ เข้าออเดอร์ตามที่เขาบอก ก็เข้าตามอารมณ์เนาะ ตอนนั้นอารมณ์แบบว่าอยาก ได้กำไร อยากได้กำไรก็ เขาบอกให้ buy ก็ buy เขาบอกให้ sell ก็ sell ก็ตามเนี่ย ไม่ได้มีความคิดอะไรเลยนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะเข้ายังไงมีหลักการในการเข้าออเดอร์ยังไงอะไรเงี้ยไม่ได้คิดนะครับตอนนั้น ไม่ได้คิดเลย ก็ สุดท้ายเป็นไงครับ อย่างที่พวกคนเข้าใจสุดท้ายก็ล้างพอร์ตเนี่ยสะอาดเลยสะอาดเอี่ยมเลย ล้างได้แบบว่าหมดจดเลยนะหมดเลย เนี่ย ก็ เป็นบทเรียนราคาแพงนะครับในตอนนั้นเนาะ ในตอนนั้นที่เราอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์นะครับโดยที่ไม่ได้ดูหลักการอะไรเลยอย่างเงี้ยก็เป็นบทเรียนราคาแพงได้ดีอย่างดีที่สุดเลยนะ นี่นะ อย่างเช่นมา แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ ถูกต้อง 100% นะครับในการที่เราจะดูแค่ว่าเส้นนะครับแค่ว่าเส้นแล้วก็ดูที่แท่งเทียนนะ มันขึ้นให้ก็จริงแต่บางทีมันก็ขึ้นได้ไม่สุด มันขึ้นได้ก็จริงแต่มันขึ้นได้ไม่สุดนะครับ ก็ อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับผมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ย ขึ้นเหนือเส้นทุกเส้นอย่างเงี้ยแล้วเปิดบายเป็นไง เปิดบายก็ลงอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะ ที่ ที่มันจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับมันเกิดขึ้นได้เสมอเนาะแต่ว่าเราก็จะต้องมีการ วางแผนรัดกุมแล้วก็ วางแผนมีการออกหลอตคำนวณหลอตที่อาจจะไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปให้มันแบบพอดีพอดีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มันก็จะช่วยให้เราได้ ตัดสินใจให้เราได้แบบว่า ยังมีพอร์ตที่เหลืออยู่นะประมาณนี้เนาะ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบเรื่องของการสอนแบบนี้การพูดแบบนี้บางทีนะครับอาจจะพูดแรงเกินไปก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นกับตัวผมเองด้วยผมก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่ๆได้ฟังกัน มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่ๆได้ฟังกันได้รู้กันแล้วจะได้ป้องกัน หรือว่า รู้ อะไรนะรู้เท่าทันนะครับรู้เท่าทันเนาะ โอเคถ้าชอบนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามไว้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ คนตัวเล็กๆคนนี้นะครับผมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับผมกดติดตามไว้นะครับยังไงก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ